อย่างที่คุณมินได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นี้กางเกง
ครับ
Big Seven นะครับ
อือฮึ
ทางด้านของประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนำทีมโปรโมทกางเกง Big Seven ที่ผลิตโดยจังหวัดอุทัยธานีครับ ที่บริเวณลานสแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นางสาวยานิสาเทศนา ผู้ออกแบบกางเกงปลาแรดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ ก็นำทีมโปรโมทกางเกง Big Seven ที่ผลิตโดยจังหวัดอุทัยธานีครับที่เป็นการออกแบบอิงมาจากสัตว์ป่าเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่แห่งผืนป่าห้วยขาแข้งหรือที่ชาวจังหวัดอุทัยธานีรู้จักกันในนามของ Big Seven ที่ประกอบด้วยเสือโคร่ง สมเสร็จ ควายป่า วัวแดง กระทิง ช้างป่า และเสือดำครับ
ครับซึ่งการออกแบบกางเกง Big Seven นะครับจังหวัดอุทัยธานี เพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจได้รู้จักจังหวัดอุทัยธานีนาทีอุทัยธานีในมิติที่มากยิ่งขึ้น และสื่อถึงความเป็นอุดมการณ์ของผืนป่าห้วยขาแข้งที่เป็นมรดกโลกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานี กางเกง Big Seven นะครับเป็นผลิตจากเนื้อผ้าไหมอิตาลี มี สอง สีด้วยกันคือสีดำและสีเขียว ผู้สนใจนะครับสามารถสั่งจองได้ที่เพจ Facebook จังหวัดอุทัยธานี search ไปได้เลยนะครับเพจ Facebook จังหวัดอุทัยธานีนะครับ